ทีมงานกำลังจะกลับ,บ้านเนอะวาสันเมาบอดดิ้งเมาไร่ออพี่นอ้องยืนบุยูรุน่นใดอันช <laughs> ับลักไว้นี่อัพคลิปอเอาเฮินอเอาเฮินที่ลงยันก่อนพ <laughs> <laughs> อม่ไปงั้นมาตุน <laughs> มีแต่คนรอเด้อเพรหน่อพอเอามกี่อหนองนาะคือบาเบิ้นเนาะเลเบิ้ลอันคลิปนี้ก็ย่มกุญแจกันไดเด้วตอนนี้เรากำลังแจ็คกับเนาะเฮ้ยเอาไม้ไปก็เพ้เคียก่อนม่งั้นมันเมจ้าบ้าอน่ะบสอล้องล้องกับบ้าสอกันมาาดิงนี่ มาดพ่อแทดไอพี่น้องเอ้ย่มต้องพาดิต้องพาดิเอาไว้แล้วพาน่ะให้ฟังเด็กให้หุ่มเลยนี่น่ะเออโอ้เนาะโอ้มือทางนี่น่ะนี่ก็คือค้าอันมือกองไปมุนไปยังหุ่นเกาะมืดวิ่งนี่อ่ะวัมากอ่ะวันนี้มันมีเด็กปีการหุ่นต้องเติรไป นอนหายเด้ยนอนหายเดี๋ยอ,อ,อเอานนาอานอนลุนนะออโว้เพื่อนคงจำกูอาเนาะตอนนี้เราทำการเมื่อแลวจะกลับหลังจากที่กินไก่บาตอม,มเรียบร้ยบรียงเปไปทางการหลังจากเดินทางกลับเนาะไปยางเอาเนี่ยแหละยางไปห้ารถรถสิง พี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนๆประมาณสองสามโมงนี้แหละสองสามโมงเลยจากโมงแล้วอ่ะจะเป็นโมงหรอคือว่าแดดเต็มฝาอยู่น้องอาจจะเป็นโมงสี่ห้าโมงแล้วแดดฮอนเด้อนะดำมันตีบกญาติบอกข้อหามพ่อไปย่างแกยังไวงยังไว้เด้อเอ้ยอร่อย ข้อเป็นเนี้อก็เอาเบิ่งดูหายหงงหงงยังหงเงินพวกเอฟเขาระวังตกเด้อเฟอยแบบแบบนันนั่งกวาดนะพี่อ่ะมาพุกนี่หิมเฮ้ยเฮียไปไปยังไม่เด้ดเดินหงนี่น่ะเดินให้โลมาเดินให้โลมาดูดีอะอยู่น่ะเจ้าเมื่อง เอาให้นะเลยน่ะม,มีกล่องน้าเนี่ยตัวม,<า>มีฉันมีกองน้ากับปิ้นมาด้วยนะี่แดนคักพี่นอ้องเอ้ย เราก้งี้มเบาดินจะขึ้นบธี่หรือจะดิ้งดนพอล่ะบาดิงเปิดแอร์หรอกขใได้เวย เราไปก้ด <l panels> <c oughs> <c oughs> ีใช่้งหมมานาเออจ้ฮาบอดิ้งนันก็คือบานบอตมเนตั้งนักเนี่านนภมปลังไตึงลุเพทำกันลงพูดอยู่ใชแล้วไโคมากต้นไปนอย่าไปลักอดงิงให้เราน่อนักอดำอกกำลังดีนะ

ถ้ากูมีรถมาหนอเอาคางบอเบร์ดลงไปแลนวะาจักบันทึกไว้ยังหือคู่ไปเลยอู่ไปเลยพาดรถขึ้นเนี่ยต้มต้อมได้ไหมขอลงสระพาดมาใี่ป่ะมึงไปใช่แล้วเฮ่ติดเหงาต้ติดเหยาโอ้เป็นมันล่างเส้นสาอุ้งซึอะไรบุกตเอร์ขัดมสองปีแล้วนอ นับแต่กูมียนทองนั่นกูคิดสื่อกูดะรท้อนน่ะกูนๆอ้วนๆมึงน่เนียพวกมึงนค่ว่าขึ้นเอาขึ้นออกนยาบปีนั่นแหละจุกปร่ดีเป็นมุดเดีดิ้้นมานั่นนะมึงอ่ามันปีเงี้ปีนึงน่อเฮียนันหน่อจุกมาหรอไปน่อได้เลยได้เลยไร่พี่น้อเพื่อนคนี้ีพูดไรโอ้ผมมีไร เราหน้าทรองเครื่องมันทักยังนง้ะพาพัที่พุ่ม้ะบุกตะบุกที่คุณมีไรหนอเออเสี้ยค้าคือคนหูอะรบนอ่ะสิแเจอได้หว่